อะไรแบบนี้เขาวิปัสสนากันแล้วนะดังนั้นจึงทำให้ตรงนี้คือสิ่งที่เราต้องมั่นคงในหลักการว่าต้องฝึกจิต แล้วฝึกจิตของเราก็คือจะต้องเป็นไงเอ่ย ฟังอย่างเดียวไม่ได้นิสัยไม่เปลี่ยน เพราะว่าหลักการอนุสัย เพราะว่าพอได้รับอารมณ์ในชีวิตประจำวันเราปรุงแต่งไปในเรื่องอโยนิโส คือไม่ฉลาดเลย กว่าจะมารู้สึกตัวอีกทีนึงคือบ้านเรียบร้อยแล้วไฟไหม้เรียบร้อยแล้วแล้วเรามานั่งเสียใจหรือคร่ำครวญว่าเมื่อกี้ไม่น่าทำเลย แล้วก็ทำแบบนี้อยู่บ่อยๆจึงทำให้ หลักการอีกอันหนึ่งก็คือหมายความว่าเราจะต้องหา ตัวหยุดอโยนิโสมนสิการหรือความไม่ฉลาดของจิต ใต้สำนึกขึ้นมาเป็นจิตสำนึกที่ไม่ฉลาด แล้วเราก็ปรุงแต่งโดยที่สู้ไม่ได้ ธรรมะที่ฟังมาจึงโยนิโสมนสิการไม่ได้จึงทำให้หลักการอีกอันหนึ่งคือต้อง ใช้สติมาหยุด ความไม่แยบคาย